ละครสั้นเรื่องแฟนมีแฟนซ้อน ลงไม่ได้เหรอ เออใช่มารับเขาหน่อยเอามาเดี๋ยวอุ้ม ไปไปไปรีบเข้าบ้านกัน เอ้ยหวังว่าเมียคุณจะไม่อยู่นะไม่อยากเห็นหน้าเลยไม่อยู่อยู่แล้วเมียผมนะ นี่คุณที่คุณไม่ยอมกลับบ้านแล้วมาดูรูปฉันเนี่ยเป็นเพราะเหตุนี้ นี่อย่ามายุ่งจ้ะนี่แฟนฉันไม่ใช่แฟนเธอ นี่คุณแอบคบซ้อนงั้นเหรอคุณรู้ไหมว่าคุณคบซ้อนคุณจะโดนอะไรฮะ ผมไม่รู้ คุณคบซ้อนคุณจะโดนฉัน กันยังไงล่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ ไม่มีเยลลี่แล้วฉันจะจัดการเลย ฮะ นี่เธอจะมาจัดการแฟนฉันได้ยังไงฮะ โอ้ยแม่เจ้าโอ้ my god มาก วันนี้จะให้โอกาสเอาสาวเข้าบ้านหนึ่งวันแต่ว่ายายนี่นะห้ามทำอะไรในบ้านของฉันเด็ดขาด สิ่งที่เป็นของเธอมันคือของฉันสิ่งที่เป็นของฉันมันก็คือของฉันเหมือนเดิม ไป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  บอกว่าห้ามทำอะไรก็ห้ามทำอะไรดีกว่า เดี๋ยวนั่งได้ไหมกันล่ะเนี่ยไปถามเอาเองเลย โอเคโอเค ไม่เอาอย่าให้ไปส่ง ให้ก็ได้ก็ได้เอ้ย เดินแค่นี้เอง ให้นั่งโซฟาไหมล่ะจ๊ะ เรื่องนั่งโซฟาน่ะผ้าเช็ดหน้าเอาวางก่อนนะโซฟาฉันต้องเป็นตั้ง300,000ฉันให้โอกาสแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครั้งต่อไปคุณโดนก่อนคนแรกแน่ โอเคโอเค โซฟาอย่าลืมเอาผ้าเช็ดหน้ามาวางด้วยล่ะ โอเคค่ะ ลูกมีพ่อแบบนี้ไม่ได้ยังไงกันล่ะเนี่ย เฮ้เป็นพ่อภาษาอะไรกันเนี่ยเอา ต้องกินด้วยนะ ลูก ให้ลูกไปวางไว้ไหนดีนะ เดี๋ยวให้นอนเปลตรงนี้ดีกว่า มา เดี๋ยวตรงนี้กันนะเดี๋ยวแม่ไปกับข้าวก่อน วันนี้ฉันจะให้โอกาสนอนด้วยกันนอนกอดกันไปก็ตามใจ แต่พรุ่งนี้ ถ้าเกิดจะหามาอีกนึกว่าจะทำอะไรอีกแล้วก็ฉันห้ามเด็ดขาดเลย ฉันจะรีบทำกับข้าวแล้ว ไม่เอาฉันไม่ให้นอนกอดกันแล้วนอนกอดกันมันจะไม่ให้เรียกว่าแฟนเลยจะให้เรียกว่าอะไรฮะ คืนวันอันน่าสงบ อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะอยู่ดีๆของฉันเนี่ยอย่า ถึงเวลาจะจบงานแล้ว อย่า หยิบผ้าห่มวางไว้ก่อนดีกว่าใครมาทำผ้าห่มฉันหล่นแบบนี้เลยเนี่ย ฮะ นี่คุณนอนฝันร้ายทำตัวแบบนี้ใช่ไหม แค่จะตื่นดีๆหรือว่าจะตื่นด้วยน้ำตาฮะ อะไรกันนะพี่ดีๆก็ยิ่งฉันถามแบบเนี้ย ฝันร้ายแล้วแถมจะมาตะโกนหน้าบ้านฉันอีกโอ้ย อะไรกันล่ะเนี่ยฉันปวดหัวจริงๆหวังว่าแบบนี้คงจะทำให้ตื่นได้นะ นั่นมันไม้มะยมนี่แหละ นี่มันไม้มะยมนี่นา ไม่ต้องนี้แหละแล้วก็นี้อย่าแล้วอะไรฉันก็ไม่รักทั้งนั้น นี่แหละ เอ้ยระวังนะคะ โอ้ยเจ็บ เจ็บก็จำสิ นี่บุญเท่าไหร่แล้วฮะที่ฉันให้เธอนอนกับแฟนของฉันเนี่ย มันก็บุญมากแล้วใช่ไหมล่ะถ้าบุญกว่านี้ก็จะเอาให้ตายเลยล่ะ ฉันจะไปแล้วไม่มีเรื่องอะไรน่าวุ่นวายเห็นมั้ยเนี่ยโอ้ย ฉันต้องตื่นตั้งแต่3 ทุ่มเลยเหรอ น่ารำคาญจริงๆไม่มีเวลาให้เลย คนอะไรไม่มีเวลาให้หลับแฟน ปิดผ้าม่านไป ฉันไม่ต้องการความแสงสว่างอะไรทั้งนั้นแหละ ฉันน่ะต้องการความมืดมิดเดี๋ยวคนอื่นมาเห็นฉันว่าฉันหน้าโมโหเดี๋ยวเขาจะมาหัวเราะเยาะฉันเดี๋ยวฉันจะมีศัตรูเพิ่มมา ทำไมแกไม่เห็นดื้อเห็นแฟนของฉันเลยเหรอนี่ จะเลิกหัวตับหัวตามกันได้ยังฮะ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะนอกจากที่ฉันจะสั่ง เธอสั่งแล้วไงหรือเนี่ยโอ๊ยเจ็บไปหมดแล้ว เจ็บก็จำ เมื่อคืนนี้ผมต้องขอโทษที่ทำให้คุณต้องเจ็บด้วยไม่เป็นไร เดี๋ยวไปรู้ตัวเลย อย่างแล้ว จะเดินไป เฉยๆจะเอามีดไปตัดหัวคนผมดำแล้วก็ผมสีบลอนด์ ดีกว่าเฮ้ยนี่เธอนี่ ใจเย็นๆฉันไม่มีอะไรใจเย็นๆทั้งนั้นแหละ มีดผ่าหัวใครก่อนดี ได้ก่อนอยู่แล้ว หนีกันดีกว่าเราเป็นลูกผู้ชายต้องวิ่งเร็วกว่าลูกผู้หญิง เฮ้ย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  รีบไปดีกว่า ตอนนี้ไงที่แอปเนียน ตัวใครตัวมันไปก่อนก็แล้วกันนะเดี๋ยวจะไปรับ ทีนี้ก็เหลือรายเธอรายสุดท้ายแล้วนะจ๊ะยายผมบอลเธอนี่แหละคนแย่งแฟชั่น นี่เธอใจเย็นๆนะ นี่เธอนี่คอยดูฉันนะ ไม่ต้องคอยดูไปทั้งนั้นแหละฉันไม่สนใจเรื่องอะไรแล้ว สนใจอยู่แค่ว่า นี่แน่เธอนี่มันคนไม่สมประกอบจริงๆ อะ เธอนี่ตายไปได้ก็ดีฉันจะเอาส่วนที่เหลือไปทำอะไรกันดีนะ ฉันขอตัดเลือดเธอออกมาหน่อยก็แล้วกันนะ โอ้ my god เลือดของเธอดูท่าจะมีสารอาหารมากมายเลยนะ ดูเลือดของเธอสิ ช่างเยอะแล้วก็ดีจริงๆเลยเนาะที่ฉันได้ตัวเธอมาเนี่ย ฉันไม่ได้มาแล้วใครจะได้ <laughs> ต่อไปก็ตาแฟนของเธอแล้ว ฉันช่วยไม่ได้เลยสักจริง <laughs> คนต่อไป คนต่อไปหนูรายต่อไปฉันก็เตรียมพร้อม ไหนดูหน่อยสิ หน้าลายต่อไป หรือหน้าคนต่อไป พอจะมีดีเด่น อ้าวมัวแต่ยืนตกใจ อยู่กับกำแพงเป็นบ้าหรือเปล่าล่ะเนี่ย อะซึ่งนี่ ใช่แล้วแหละคิดไม่เปลี่ยนหรอกนะแฟนของนายได้ตายไปแล้วรายต่อไปก็นายสินะ เฮ้ย ไม่ต้องวิ่งหนีไปไหนเลยยังไงผู้หญิงก็ได้เปรียบอยู่แล้วฉันจะวิ่งไปดูแฟชั่นฮะนั่นมัน แฟชั่น นอนจมกองเลือดเลยอ่ะน่ากลัว ถึงยังไงฉันก็ไม่ปล่อยให้ความรักมันเป็นไปได้หรอกนะ โอ้โห ศพของชายผู้นั้นได้ถูกดังไปยันข่าว หญิงสาวผู้ฆาตกรรมได้สะใจกับสิ่งที่ตัวเองทำไปอย่างมากเมื่อศพของทั้งสองคนที่ถูกลงข่าวและยังตามคนร้ายแต่ว่าหาไม่เจอก็เลยไปจับผิดคนอื่นและด้วยความที่ฉันทั้งเก่งแล้วก็เป็นฆาตกรที่สวยด้วยไม่มีใครจับผิดฉันได้หรอก ละครเรื่องนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะถ้าเกิดมากไปกว่านี้เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะ โอเค บายนะคะ